สวัสดีครับ ผมดนัยแก้วชิน วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา Target ครับ ตัวผมเองครับปกติช่วงฤดูหนาว พอช่วงฤดูหนาวเข้ามา ผมจะมีอาการทางด้านสายตาก็คือ จะเจ็บตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แพ้แสง แพ้อากาศ แล้วก็กลางคืนนอนบางทีเผลอขยี้ตาตื่นเช้ามาก็จะมีอาการปวด ต้องใช้เวลาในการปรับสภาพตาให้หายปวด มันเป็นสิ่งที่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผม แต่พอผมได้มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา Target ครับ ผมมีความรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยพอผมนอน ผมตื่นเช้ามาสายตาผมก็ปกติ บางคืนผมเผลอขยี้ตื่นเช้ามา ผมก็ไม่มีอาการเจ็บตา แล้วก็ใช้สายตาได้ปกติ มีสายตาชัดเจนขึ้น แล้วก็ไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันครับ วันเนี้ยผมทดลองใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา Target แล้วรู้สึกประทับใจ อยากบอกต่อ แล้วก็อยากจะบอกสำหรับคนที่มีปัญหาด้านสายตา หรือว่าอยากทดลองทาน อยากให้สายตาดีขึ้นบำรุงสายตา ก็สามารถทดลองทานผลิตภัณฑ์ Target ได้ครับ ผมรับรองว่าคุณจะต้องประทับใจครับผม ขอบคุณครับ